แต่ยังกลับมาได้แล้วเข้ารอบก็มีมาแล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับความห่างแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับ เอาแล้วไป เปิดเพลงฟีฟ่าให้เป็นเกียรติกับคู่นี้หน่อยครับ เดี๋ยวมันจะไม่สมศักดิ์ศรีครับ แต่วันนี้ไม่ต้องรอถึงตีสองสี่สิบห้านะครับเราเปิดให้ฟังก่อนเลยครับ เอาละคู่นี้ครับ เดี๋ยวผมพากเหมือนในทีวีเลยครับขอนำทุกท่านมาสู่สนามไพจิตรครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูครึ่งเวลาแรกครับเกมเริ่มครับเป็นทางด้านจรัญสามครับอยู่ในชุดโลมาครับหมาป่าอยู่ฝั่งขวาครับบุกจากขวาไปซ้ายครับเจอกับแอตมาดริดครับในชุด ขาวแดงครับบางลำเจียกครับจากซ้ายมาขวาครับ แพ้มาสองประตูต่อสามครับ เกมนี้จัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับเกมที่แล้วถ้าใครๆได้ดูก็จะรู้ว่า มีความผิดพลาดของกองหลังเข้ามาเกี่ยวครับสำหรับเกมที่แล้วที่เจอกันแล้วแพ้ สามสอง ครับ เล็กมาเองครับเล็กไหลไม่ทันลูกกับบอลเอ้ายังถึงครับขวา คือแล้วยิงตรงนี้จะแหลบโอ้โหบอลสุดท้ายยังได้รถพุ่งครับ วันนี้ดูเหมือนทางด้านจรัญสามครับ จะไม่มีในนั้นเปรียวครับ เอาดีกว่าสายตาดูตอนนี้มีแค่เล็กครับโอ้โหเกมแบบนี้ไม่มีเปรียวครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับเกมนี้ ส่วนบางลำเจียกเนี่ยชุดใหญ่สุดๆเลยครับ ตั้งแต่ผู้สาวตัวยาศูนย์ได้ครับนี่ก็เป็นชุดที่เรียกว่าดีที่สุดแล้วครับสำหรับบางลำเจียก สำหรับวันอาทิตย์ในพวกเขาอยู่ลำดับที่หนึ่งเลยครับเกมนี้มาเจอกับจรัญสามอีกเป็นเล็ก เล็กสองครับเกมแรกเจอกันมาอย่างที่ได้เรียนกันไปครับว่าจรัญสามในชุดโลมานี่ชนะมา สามสอง แล้วได้ปาดยิงโอ้โหลูกนี้ ไม่ตรงกรอบครับ เปิดยาวขึ้นมาทางขวาลูกนี้โอ้โหควบไม่ทันแล้วครับมา โอ้ดูว่าแกแบบนี้ไม่มีเปรียวครับ เกมที่เดี๋ยวมาชี้ชะตากันเลยครับ มีแต่เล็กคนเดียวยืนตรงกลางครับ ผู้เล่นอื่นๆก็น่าจะเป็นชุดหลักแล้วครับข้างหลังก็อยู่กันครบเลยครับ ตัวลุกขาดแค่คนเดียวครับคือในนั้นเปียวตัวหลักของทีมครับ เรียกว่าเป็นหัวใจในเกมลุกเลยครับช่วงที่ผ่านมาครับสำหรับจรัญสาม เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับของ จานสามครับอยู่ที่บอลจะเป็นเอตาเม่ครับ พุ่งไกลมาเลยครับ แหมดูนี้ โอ้โหเปิดบอลสุดท้ายกัดไปปล่อยตกครับ เกมที่แล้วนี่ต้องบอกว่าเล่นไม่ค่อยดีครับกัดเจอกับจรัญสามก็เลยแพ้มาครับเกมนี้นี่หมายมั่นปั้นมือต้องแก้ตัวเลยครับ บอล ให้มาปาดแต่งเข้าขวาแล้วตู่ก็จังหวะนี้ไปสามคนแล้วยิงโอ้โหบอลสุดท้ายยังเข้าสองแล้วเล่นเร็วครับ เอาแล้วดูบอลเสียบอลครับบอลยิงถูกสวนแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับบางลำเจียกครับโอ้แอตเลติโกมาดริดครับไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับ
โอ้โหแล้ว ต้องบอกว่าได้ประตูค่อนข้างเร็วเลยครับวันนี้
เกมผ่านมาสามนาทีเศษครับโดนไปแล้วหนึ่งครับทางด้านจรัญสามเพราะฉะนั้นสกอร์รวมตอนนี้กลับมาเท่ากันที่สามประตูต่อสามแล้วครับ โอ้แล้วอย่างที่บอกครับเกมนี้สำหรับจรัญสามไม่มีตัวเก่งอย่างทางด้านเตียวครับในเกมรุกต้องดูแล้วครับตอนนี้สกอร์กลับมาเท่ากันครับสามประตูต่อสามในสกอร์รวมครับ แต่เกมนี้พวกเขานำแล้วหนึ่งศูนย์ครับสำหรับบางลำเจียก ก็ไม่แน่นะครับมาเร็วก็ใช่ว่าจะ ได้เปรียบครับบางที มันก็เรียกว่าตึงอัดทั้งสองทีมนะครับต่อไปนี้ครับประตูที่สองของเกมนี่ถ้าใครได้ถือว่าจะได้เปรียบของจริงแล้วครับ บอล ช้างม้วนแล้วตั้งกันใหม่ครับนาย ข้ามออกมาช้างปล่อยไหลให้กัดครับทางซ้ายครับ กัดวันนี้โดนหุบมาเล่นแบ็กซ้ายครับ ช้างให้มาปาน ป่านจะโยกลูกนี้ไม่ผ่านครับบอลทันหลับแล้วได้ลูกทุ่มครับมาเถื่อน
วันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่บาลังเจ็ดถือว่าเก็บตัวเลยครับเอาเจ้าช้างเนี่ยไปเป็นผู้รักษาประตูด้วยนะครับ
ใช่ ไม่รู้ว่าเก็บหรือว่าผู้รักษาประตูไม่มาครับโอ้ยแล้วเข้าด้านหลังครับลูกนี้ชัดเจนครับจรัญสาม โอ้ไปเสียฟรีคิกระยะอันตรายอีกแล้วครับ ต้องบอกว่าการจะหยุดบอลครับ playmaker ของมาเสียนี่ บางทีนี่ต้องตัดฟาวล์ครับแล้วก็มาเสียลูกฟรีคิกกินเปล่าแบบนี้ครับ
ได้ลุ้นฟรีคิกแล้วครับอยู่ที่บอลกันสองคนครับเจ้าแบงค์กับทางด้านจัสเบลครับ ขยับหนีออกไปแล้วครับแบงค์ บอลเป็นคนปั่นเองโอ้โหชนคานนะลูกนี้แล้วหน้าประตูซ้ำไม่ได้ครับบางลำเจียกครับ
โอ้โหจังหวะเมื่อกี้นี่ชนคานครับก่อนจะซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วไปติดบล็อกครับแล้วดูแบงค์ขวายิงไม่ตรงกรอบโอ้โหบอลเมื่อสักครู่นี่ยิงซ้ายเห็นเห็นครับ โอ้โหเกมนี้ จรัญสามที่ต้องบอกว่าเรื่องตัวผู้เล่นนี่ดูเหมือนจะเป็นรองนิดๆครับเพราะว่ามันมาไม่เต็มทีมนะทีเดียวครับ
ส่งผลแล้วล่ะครับเห็นเห็นเลยครับไม่มีสูตรหน้าอย่างทางด้านเจ้าเปียวครับ
ก็เรียกว่าถ้ามีเปียวอยู่นี่กองหลังก็ต้องพะวงเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ามีความเร็วครับ กัดมาเองเลยครับไหลมาทางซ้ายครับปาดข้างในมีวิ่งตัดโอ้โหลูกนี้ไม่ถึงครับแม่เตะทิ้งเลยครับออกข้างมาครับ อ่าถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูเข้าทางก็ประทานโทษด้วยแล้วกันครับ
สี่ชีวิตเลยครับตรงนี้
ย้อนมาตั้งกันใหม่ครับบอล แบงค์แบงค์มีตัววิ่งตัดให้มาที่ช้างครับตอนนี้ ปั๊มแย่งกันอยู่ยังมาได้ครับออกไปแล้วแล้วแม่จะไปคืนผ่านกองหลังลูกนี้ ถูกยัดขึ้นมา โอ้ยแล้วฟาวครับจังหวะนี้ไล่โดนบอลครับแม่บางลำเจียกปาดก็เดินมาขอโทษเพื่อนแบบนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับจังหวะกระทบกระทั่งอะไรเกมก็จะเบาลงครับ
ใช่ครับอุณหภูมิในเกมมันก็จะได้ไม่ร้อนขึ้นครับ จริงๆเล่นกันเต็มที่อยู่แล้วครับทุกทีมครับ
ฟรีคิกครับเล็กซัดฉลับมาลูกนี้ไม่หายครับนายสกัดทิ้ง เอาสองอาแล้ววางขวาจ้าเปิดฉลับการออกข้างยัดไปลูกพุ่งครับมาเมื่อกี้ยังดีที่มันไม่ติดครับถ้าติดแล้วบอลไม่ออกนี่เป็นเรื่องเหมือนกันครับ บางแล้วฝาครับเข้าด้านหลังเอาตัวไปไถลูกนี้ เป็นฟรีคิกก็จริงนะแต่ว่าระยะมันก็อาจจะ ไม่ไกลแต่ว่ามุมมันน้อยไปหน่อยครับจังหวะแบบนี้ครับ จะมีลูกสูตรหรือลูกทีเด็ดหรือเปล่าครับ โอ้โหซัดมาฉลับอีกแล้วครับเล็ก ก็เป็นตัวยิงลูกนิ่งของคณะจรัญสามเลยครับสำหรับเล็กครับ ไปมุมอีกทีทางด้านขวาทางด้านซ้ายครับจรัญสามเปิดโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านมาลูกนี้ไม่โดน ทางด้านจรัญสามก็ไปโดนบาลำเสียงออกข้างครับ
เอาแม่ผู้ตัดสินบอกมาจากด้านหลังครับ โอ้โหได้ลุ้นฟรีคิกแล้วทีนี้เป็นทางด้านจรัญสามนะครับ
เหลี่ยมแบบนี้นี่น่าจะถนัดมากขึ้นแล้วครับเล็ก แม้ว่าจริงๆเหลี่ยมมันนี้ถ้าเท้าซ้ายในมุมมันจะเปิดมากกว่านะแต่ว่าเท้าขวาก็ไม่แน่แล้วครับแบบนี้
ใช่ครับไม่ประมาทครับตอนนี้เรียกกำแพงมาถึงสี่คนเลยครับทางด้านบาลัมเจียครับ
วิ่งมาซัดแล้วก็ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับเล็กแต่วันนี้ดูครับยังกดบอลไม่ลงครับยิงมานี่เหินทุกลูกครับ
ไม่มีเปรียวตอนนี้ความหวังก็อยู่ที่หมายเลขเก้าเนี่ยโจแล้วก็ทางด้านหมายเลขสิบสามเป็นทางด้านเล็กแหละครับ
แต่ถือว่าสกอร์มาแบบนี้จรัญสามก็ยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอะไรครับสกอร์รวมยังเท่ากันอยู่สามประตูต่อสามครับ เปิดฉลับยังได้ครับบอล บอลไหลทางซ้ายมากัดแต่งแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับนะยังมงสกัดทิ้งได้ครับจังหวะสุดท้ายครับ ยังกดดันต่อจากลูกเตะมุมแล้วเล่นสั้นเหมือนเดิมครับกัด กัดหมุนเราให้มาที่แบงค์ครับจับแรกไม่ดียิงแล้วก็เน่งๆโอ้โหไม่ตรงกรอบอีกครับช้าง จังหวะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาของแบงค์ครับแบงค์ว่าบอลเนี่ยอาจจะไม่ตรงกรอบแต่ว่าไปตรงตัวเพื่อนครับโอ้โหได้แฟร์ลูกนี้บอลมันอาจจะแรงไปหน่อยครับก็เลย บังคับที่ทางลำบากครับโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
ก่อนหน้านี้แชมเปี้ยนลีกครับทีมที่เข้ารอบไปแล้วครับเป็นทางด้านฟิวชั่นครับพีรพัฒน์ครับหวานเย็น เอฟ ซี Power ครับตลาดน้อยและล่าสุดเนี่ยสมศักดิ์ตลาดบางแคเราต้องการอีกสองทีมครับเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ
ก็คู่นี้จะได้อีกหนึ่งทีมครับส่วนคู่สุดท้ายจะเป็น เอาแล้วดูจังหวะนี้ก่อนครับเอาให้ โอ้ยฟ้าครับเล็กจังหวะนี้ครับเข้าไม่ไม่โดนบอลครับโอ้โห จังหวะนี้โดนล็อกหลบครับ
เจ้าตัวรู้ตัวเลยครับแม่หันไปบอกเพื่อนๆนะครับจังหวะการเข้าบอลแบบนี้แหละครับทำให้เจ้าตัวที่ต้องเล่นสุ่มเสี่ยงแบบนี้เลยครับ
ใช่ครับ โอ้เรียกว่าจริงๆ
เอานักเตะคนสำคัญลงมาแล้วครับ
โอ้โหเอาแล้วเปียวมาแล้วครับสำหรับทางด้านจรัญสามครับ กว่าจะมาครึ่งทางพอดีครับแล้วเพื่อนโดนไปแล้วหนึ่งประตูครับต้องการ ประตูที่จะตีเสมอในเกมนี้แล้วจะเป็นประตูขึ้นนำในสกอร์รวมครับจะทำได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนประตูนี้หรือเปล่าเนี่ยต้องป้องกันให้ได้ก่อนครับสำหรับจรัญสามครับแม้ว่าจะเอาพึ่งเอาเปียวลงมาก็จริงครับ
ใช่ครับก่อนหน้านี้ครับเป็นทางด้านหมายเลขสิบนี่แหละครับเป็นคนปั่นฟรีคิกกระชนคานมาแล้วครับทีนี้น่าจะลองอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับแล้วเป็นคนทำประตูแรกให้ทีมด้วยครับในเกมนี้ครับบอลอีกทีหนึ่งยิงแล้วก็ไม่ผ่านครับมากำแพงยังช่วยกันเซฟไม่ได้ครับตรงนี้ ยังได้เป็นแค่ลูกทุ่มครับสำหรับบางลำเจียกเปียวลงมายืนอยู่หน้าตัวเป้าแล้วครับ แล้วดกกลับมาตั้งกันใหม่ครับแต่ดูครับใช้เท้าพักบอลแล้วเปิดออกมาทางซ้ายครับกัด กัดแปะออกมาทางซ้ายโอ้โหแม่จังหวะนี้ยังแก้กันดีครับบางลำเจียกนาย
โจ๊กเป็นนักเรียน
เปิดยาวมาเก็บได้ครับช้างช้างเปิดชันแหลบแล้วอู้บอลตกชนคานครับโอ้โห ลูกนี้บอลชันแหลบกองหลังแล้วไปตกชนคานครับ เปิดแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหบางลำเจียกครับขึ้นนำไปแล้วสองศูนย์จากคนเดิมครับโอ้โหบอลอีกแล้วครับจังหวะฉวยโอกาสเล่นเร็วครับจังหวะเตะมุมครับ โอ้โหเปิดมาแล้วดูครับจังหวะนี้ยิง เรียบร้อยเลยครับเสาสองครับ
สองต่อศูนย์ครับทีนี้ต้องจัดทัพกันใหม่ครับโอ้โหจรัญสามครับ
ใช่ครับโอ้โหดูว่าตอนนี้มีปัญหาแล้วครับสำหรับกองหลังครับ นี่ครับ จรัญสามนี่รู้ตัวเลยครับเอ้าแล้วดูกัดแหวกมาสามคนเตะทิ้งครับโจเอาแล้วโดนใบเหลืองใบเล็ก
โอ้โหเป็นเล็กครับแล้ว ยังเวลาที่เหลือนี่อีกเยอะเลยด้วยครับ
ใช่ครับเจ้าตัวนี้ก็จะเล่นยากด้วยครับโดนใบเหลืองแบบนี้ เพราะว่าปกตินี่ก็จะเป็นเรียกว่าตัว stopper ให้เลยครับ โอ้แล้วฟาวหนักไม่ได้แบบนี้ <laughs> สำคัญเลยครับแล้วมาเจอกับบอลของบางลำเจียกโอ้คล่องอยู่แล้วครับ
โดยเฉพาะสามคนข้างหน้าเนี่ย โอ้โห คล่องแคล่วว่องไวเลยครับสไตล์ฟุตซอลนะครับเดี๋ยวดู ทีผู้ตัดสินมาร์กนิดหนึ่งครับ
เอาแล้วครับฟรีคิกอีกแล้วครับ บอลกับแบงค์ก็จะเป็นแบงค์หรือเปล่าครับดูครับ ซอยมายิงเองแล้วก็โอ้โหคราวนี้ยัง สกัดได้ครับสำหรับจานสาม เตะทิ้งยาวขึ้นหน้ามาบอล เอ้าแล้วตูลูกนี้โอ้โหแม่ไปเล่นจ้าเอ้าแล้วหลุดจริงๆครับไหลมาเปียวถึงบอลหลบผู้สาประตูยิงโอ้โหเท้าซ้ายไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหลูกนี้น่าจะได้ประตูตีเสมอจริงครับ ในสกอร์รวมนะในสกอร์รวมครับตอนนี้สองศูนย์อยู่ครับโอ้โหแล้วเปียวพลาดอีกแล้วครับ
ใช่ครับ โอ้โหสองจังหวะซ้อนๆครับเจ้าตัวครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับดูแล้วจรัญสาม จบไม่ได้ครับสองจังหวะซ้อนๆครับโอ้โหนี่จะน่าจะเป็นประตูตีไข่แตกในเกมนี้จริงๆครับ โอ้นี่ถ้ายิงกลับมาลูกหนึ่งสกอร์รวมก็จะกลับมาเท่ากันครับ ต่อยให้มาโจ๊ก เปียวเอาแล้วเอาใหม่ครับเปียวโอ้อะไรพลาดไปแล้วเอาแล้วดูเพื่อนไม่เล่นครับหลุดมาทางซ้ายครับบอล มาลำเจียกสามสี่คนครับให้มาลูกนี้ช้าง ตาลงผู้สาตูไม่ผ่านโอ้โหยังหนึบครับลูกนี้เตะทิ้งมาได้เอาแล้วเข้าทางกลางสามครับจะสวนกลับม้วนหลบมาหนึ่งคนเม่เปียวบางครับเจอสองเปียวยังไงครับเสียบอลมาปานเก็บมาได้ครับบางเจียก โอ้โหดูว่าตอนนี้เกมนี่เร่งแล้วครับสองทั้งสองทีมโดยเฉพาะจรัญสามนี่วิ่งเป็นลิงได้ครับ ดูครับบอลไปไหนนี่วิ่งไปทั่วสนามเลยครับ เอาแล้วสองคนครับเปียว ไหลมาเล็กจับแล้วแน่งๆยิงโอ้โหไม่น่าเชื่อครับไม่ตรง
ได้ครับ
เอาได้ครับ
ได้ไหมครับ ไม่ได้ฮะเข้าด้านหลังครับ
ไม่ได้ครับ โอ้ อ่าตอนแรกผมมองยังไม่เข้าอยู่แล้วแต่ใครบอกเข้ามานี่ผมตกใจเลย นึกว่ามองผิดครับอ่า โอ้โห พักได้ครับลูกนี้เอาแล้วพักสั้นกันไป กระจกแล้วตูครับแม่จะเตะขึ้นหน้าไม่ได้แล้วดูเสาตูต้องเคลียร์แบบนี้โอ้โหเล่นยากเลยครับ โอ้สองสามจังหวะที่จรัญสามน่าจะได้ประตูตีไข่แตกในเกมนี้ครับ
สนุกเลยครับมาถึงตรงนี้ผ่านมาเหลือแป๊บเดียวเนี่ยเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายแล้วครับครึ่งเวลาแรกครับ เอาพลาดแล้วครับลูกนี้เอาเราไปเตะครับลูกนี้โดนแน่ๆแล้วครับเป็นใบเหลืองแล้วครับขั้นต่ำครับ
โอ้โห ลูกนี้ถ้าเกิดไม่เสียฟาวนี่แล้วโจ๊กหลุดไปได้นี่คือจะเป็นการหลุดเดี่ยวเลยครับยังดีที่บอลมันก้ำกึ่งมาเหมือนจะครองบอลได้อยู่นิดนึงครับแต่ถ้าจริงๆถ้าเกิดเสียการครอบครองบอลไปแล้วไปเตะเนี่ยใบแดงแน่นอนครับลูกนี้ครับแต่ยังดีครับโดนแค่ใบเหลืองถือว่าโชคดีครับลูกนี้
เอาครับฟรีคิกครับ
ใช่ครับ โอ้โหเอาละครับมาดูครับสามคันครับ เปรี้ยวไหลแล้วเล็กยิงเอ้าไม่ได้ครับโอ้โหลูกนี้ชันหลังกองหลังครับแม่กำแพงยังออกมาได้เร็วครับจังหวะนี้ครับ เตะมุมบางทีเปิดอัดโอ้โห เปรียวอีกแล้วครับ วันนี้ลงมานี่ยิงไม่ตรงกรอบสักลูกเลยครับโอ้โหดูครับมีโอกาสเยอะที่สุดในทีมครับเปียว
โอ้โอกาสเยอะจริงๆด้วยครับทางด้านจรัญสามครับ ยังไม่ได้สักประตูเลยครับเอาวางบอลมาใหม่ครับช้างเก็บบอลลงลูกนี้แล้วเล่นต่อไม่ได้ครับ
ผู้สกอร์แบบนี้นี่บีบหัวใจสำหรับทั้งสองทีมเลยบางลำเจียกนี่ต้องบอกว่าตอนนี้กองหลังเนี่ยอาการเริ่มจะออกแล้วด้วย ว่าความนิ่งเนี่ยบางทีเจอความเร็วของธนาคารสามในเกมรุกเข้ามาบีบเข้ามากดดันนี่แม่บางทีพลาดกันได้ง่ายๆครับ แล้วลูกนี้ฟาวอีกแล้วครับเป็นนะเปียวแล้วจังหวะเข้าไปเจอกับบอลเนี่ยบอลนี่ถือว่า จังหวะจะเสียบอลทีไรนี่โอ้โหต้องทำฟาวเลย
วันนี้ง่วงเลยครับหมายเลขสิบครับตัวค่อนข้างเล็กด้วยครับไวจริงๆครับ
เดี๋ยวมาดูฟรีคิกของฟางลำเจียครับปาดเอ้าโอ้โหแม่ไม่มงสกัดลูกนี้เหมือนผิดเหลี่ยมด้วยแต่นวิดาครับ
โอ้โห ยังดีบอลมันไม่เข้ากรอบนะครับ เอาอีกแล้วครับโอ้โหลูกแรกก็ลักษณะแบบนี้ครับ
ใช่ครับโอ้โห เออจะไปเรียกว่าบางทีตามประกบบอลนี่แม่ไปพลาดกระพริบสายตาไม่ได้ครับ โอ้ไวจริงๆครับหาจังหวะไปจบได้อีกแล้วครับ เปิดทิ้งมาลูกนี้ไม่มีใครเอ้าแล้วบอลไม่ออกครับโด่งแค่มาโอ้โหใจร้อนอีกครับ
ไปไหนแล้วครับทีนี้หนึ่ง
โอ้ เอออาม่าบ้านข้างหลังนี่กำลังดูทีวีเพลินๆเลยครับ เออ เดี๋ยวถ้าอาม่ามาว่านี่เดี๋ยวจะมาว่าต่อด้วย อัปเดตลูกฟุตบอลหน่อยครับ สักครู่สักครู่ครับ เกมกำลังต่อเนื่องเลยครับ มีโฆษณามาคั่นซะอย่างนั้น เดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้โห อ่าอาม่าหลังบ้านข้างหลังยังใจดีครับคืนบอลกลับมาให้พี่มัดไม่ต้องแล้วพี่มัดครับ โยนบอลกลับมาแล้วครับ เอาแล้วเป็นตั้งเตะครับบางลำเจียก สูงยาวขึ้นมาแล้วดูเอ้า โอ้โหนี่ก็ตรงกรอบหรือไม่ตรงหัวบางลำเจียกขึ้นมานี่เป็นเรื่องครับ เออไม่ได้หนุนด้วยครับสำหรับบางลำเจียกครับเตะมุมทางซ้ายครับ เอาละเตะมุมของบางลำเจียกครับ เล่นสั้นครับกัด กัดหากลับมาปาน ยิงเสาแรกเตะทิ้งครับ กัด หนุนอีกทีนึงเอาไม่มีใครเล่นเลยครับทางขวา ไปปล่อยกันหมดครับจังหวะสุดท้ายก็หลุดออกข้างไปเองครับ ยาให้ออกมาทางขวาครับเม่ เม่เอ้าจัดมาลูกนี้ไม่ดีครับกัดดักได้แหมต้องแก้ตัวครับ นาทีสุดท้ายแล้วก็สองเกมในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โห ทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีครับ
สอง
สองครับเอาสองครับ สองนาทีครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนายยิงไกลแล้วโอ้โหเอ้า จังหวะนี้ฉลับแล้วเกือบตรงกรอบครับโอ้โห ไอ้แฮนด์บอลเนี่ยผมไม่กลัวครับผมผมกลัวมันจะตรงกรอบฝั่งเดียวกันเองครับ อ่า อ๋อยังได้เป็นบอลของบางเขียดครับลูกทุ่มเท่านั้นครับจังหวะนี้ไม่ใช่เตะมุมครับ หยอดมาบอล ให้ลูกนี้ทางขวาป่านป่านยัดมาช้างกัด ต้องกลับไปตั้งกันใหม่ครับนาย แต่ แต่เอาให้แหมเพื่อนเล่นยากเลยครับโอ้โห ไม่ได้ดูครับจังหวะสุดท้ายครับ แม่ แม่บางหนุ่มเจอหลุมลูกนี้แม่โดนแย่งกลับมาได้ครับบางเถียกปานครับไปทางซ้ายครับ ตกกลับมากัด กัดไปแล้วดูยิงด้วยเปิดแล้วลูกนี้ช้างเน่งๆโอ้โหปานครับยิงไปไหนครับจังหวะนี้ไม่ได้ประตูที่สามครับบางเฉียกโอ้โหถ้าได้ประตูที่สามเนี่ยเกมเล่นง่ายขึ้นเยอะครับ โอ้โหดูครับตั้งขาแปรเน่งๆดูครับดูเท้าตัวเองเลยครับแม่แปรอย่างนี้ได้ไงครับโอ้โหเท้านี่ จังหวะเมื่อกี้นี่ตัวเองอะตั้งใจที่จะเรียกว่าแปรอย่างนี้เอ้าแล้วดูหลุดอีกแล้วครับ เน่งๆขาวนี่บอลไม่ผ่านอีกแล้วโดนสวนกลับครับ เอาแล้วกูนี่ให้บอลกันไม่ดีครับจรัญสารแล้วดูไปยืนออกันอยู่ด้านหน้าจังหวะสวนกลับนี่ลงกันไม่ทันครับ ให้มาบอลอีกทีทางซ้ายครับยิงโอ้โหเสาแรกครับยังปฏิเสธได้ครับผู้รักษาประตู ตัวทดเวลาครับสองนาทีครับ กัด โอ้โหยิงไม่ดีครับโดนสวนกลับครับเปรี้ยวโจ๊กโจ๊กให้ไปที่ว่างครับเล็กไม่ทันครับลูกนี้ แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ